บักม่วง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า มื้อนี้ฝนมาหาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ฝนได้เป็นยำหอยโข่งนะจ้า ตอนนี้ยังบ่ได้ยำ แต่ว่าฝนเฮ็ดน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะจ้า เบิ่งน้ำยำฝนกัน โพดโพ <laughs> ฝนกลับมาจากลพบุรีได้ 2 มื้อแล้วนะจ๊ะ ไปลพบุรีเสียดายนะจ๊ะ เสียดายที่บ่ได้ถ่ายคลิปกับครอบครัวให้เบิ่งปานใด ได้แค่คลิปเดียวเนาะ ฝนบ่ค่อยมีเวลาจ้ะ ฝนไปทางครอบครัวอยู่ขอนแก่นนะจ๊ะ ยกไปพุ้น ครอบครัวไปพุ้นเนาะ ก็เลยยุ่งๆ นะจ๊ะ ขอโทษเนาะ ฝนได้แค่คลิปเดียวนะจ๊ะ ที่ถ่ายกับป้ายอมเนาะ อันผู้ใดที่ขอมา มื้อนี้ฝนพากินนะจ๊ะ กินยำหอยโข่งกับฝนนะจ๊ะ มาเด้อจ้า พ่อแม่นะจ๊ะ พี่ชายพี่สาว คุณป้าคุณน้าคุณอานะจ๊ะ ลูกๆ น้องๆ นะจ๊ะ กินยำหอยโข่งนำฝนมา ฝนขอนะ อนุญาตยำเลยบัดนี้ เลื่อนๆ ซะหน่อย ยำเลยนะจ๊ะ ยำตอนนี้เลยล่ะ ม่วงนะจ๊ะเนี่ย น้ำยำเทลงไปในฮูมันเลยจ้ะ ในตัวหอยอะ <laughs> มาจ้า ฝนยำเสร็จแล้ว ฝนมีน้ำโค้กนะจ๊ะ น้ำโค้กเย็นๆ คัดแต่ยำหลายน้ำแข็งในน้ำโค้กฝนใกล้สิละลายแล้วจ้ะ มันสิจืดแล้ว <laughs> มาจ้า กินน้ำฝน อันนี้เป็นยำบักม่วงเลยจ้ะ เปรี้ยวๆ มาแล้วจ้า เอิ้นดูเด้อ สิรำคาญ <laughs> คันบ่เอิ้นดูสิรำคาญ จิ้มน้ำอยู่ทางพี้จ้ะ โอ้ บักม่วง ซอยเกาะ ควัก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  มาจ้า จี๊ดจ๊าด กินหอยนี่บ่ต้องเอาตาออกแล้วจ้ะ กินได้เลย ฝนทางบ่มักกินตูดมัน ตูดมันก็กินได้นะจ๊ะ แต่ฝนบ่มักกินเนี่ย ข้างในมันนี่ มาจ้ะ อ้าปาก <laughs> หอยโข่ง หอยโข่ง มันบ่เหนียวนะจ๊ะ มันกรอบ อยากมีหมู่นั่งกินจ้ะ คือสิม่วน น้ำยำแม่จ๋าเทออกมากิน ราด บ่พอฝนก็จุ่มอีก จี๊ดจ๊าด ถือน้ำสีทองมาได้ก็ดีเลยจ้ะเนี่ย เข้ากันอยู่ ฝนว่า โอ้ เข้าไปสามคำซี้ดซาด มาจ้ะ อันนี้แล้ว คุยตอนบักม่วงนำจ้ะ มันจั่งแซ่บคัก <laughs>
แม่ฝน
ครับ
ป้าไปไหน
ป้าไปทุ่งนา เมื่อกี้ลูกชายมาจ้ะ ได้ยินเสียงเพิ่นบ่ อยู่ใดก็เสียงดีคือเก่า ไปบ้านใดก็เสียงดี มาเลยจ้ะ แซ่บ ทั้งกินทั้งไห้ละฝนนะ ห่อเลยจ้ะ เอาบักม่วงลงไปพร้อม มือเลยจ้ะ <laughs> คืออยู่ กลับบ้านนอนบ่หลับละ สิวขึ้น บ่ได้กลับบ้านโดนหลายนะจ๊ะ ไปบ้านเจ้าของเป็นแปลกที่ คือจั่งฝนมานอนบ้านนี้แรกๆ ฝนก็นอนบ่หลับจักคืน อยู่ไปมามันก็หลับเนาะจ๊ะ บ่ได้อยู่บ้านเจ้าของโดนหลาย กลับบ้านเจ้าของก็นอนบ่หลับบัดนี้ เมื่อกี้แอบไปฮ้องไห้มาจ้ะ ตาใสๆ นี่ไม่ใช่อะไรเลย น้ำตาล้วนๆ <laughs> จักละมันหยุดบ่ได้จ้ะ มันแซ่บ <laughs> น้ำไหลออกนี่มีแต่น้ำยำเลยจ้ะ น้ำที่นึ่งหอยอะ ฝนนึ่งเอาเนาะ น้ำที่นึ่งหอยอะ ฝนรินออกหมดแล้ว ลืมเว้าสู่ฟัง วันหนึ่งฝนไปดำนามา ดำนาชุดนี้อะจ้ะ ดำนาแห้ง <laughs> ฝนเอาน้ำไปส่งอ้าย น้ำเย็นกับน้ำแข็งไปส่ง ก็เลยได้ไปดำนาซอยเพิ่นหน่อยหนึ่ง หม่องโคกๆ อะจ้ะ หม่องสูบน้ำแล้วน้ำบ่ถึง เพิ่นเอาไม้เสียบเอา แล้วก็เอาต้นข้าวไปปัก ปัก เพิ่นก็เลยไปปักซอยเพิ่น ให้ก่อน <laughs> บ่พอ 10 ต้นดอกหว่า ดำแล้วก็มานี่แหละจ้ะ มาหานี่แหละ แซ่บก็แซ่บ ฝนมีถังขยะอยู่ข้างๆ นะ เอาถังขยะมาพร้อมเลย ฝนวางหอยเสียงดังจ่มได้เลยจ้ะ พยายามวางค่อยๆ เนาะ หอยโข่งมันสิหวานจ้ะ หวานแซ่บ หวานกรอบ มันบ่คือหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หอยสิเหนียว แซ่บ ฝนบ่ตักคำใหญ่ละ จิ้มจิ้มน้ำเอา ฝนย้านฝนไห้ จิ้มมันซะแต่ มันสิกะคักแล้วเนี่ย แซ่บคักแล้ว มาเลยจ้ะ เอิ้นอีกแล้ว ในนะ ในเอิ้นหมู่ แต่ก็เอิ้น แต่ก็เอิ้นอยู่ น้ำอยู่ในนี้จ้ะ น้ำยำล้วน คันแม่นฝนเฮ็ดน้ำยำอ่อนนะ ฝนสิซดให้เบิ่ง <laughs> อันนี้เฮ็ดเข้มข้นจ้ะ ซดบ่ได้ ซดปุ๊บได้ฝังเลยจ้ะ ไห้ตาย แล้วก็ซดจักหน่อยกันนะ มาจ้ะ สาวมันออกกัน มันเทิร์นกันอยู่สองชั้นจ้ะ หอยเผือก หอยเผือก <laughs> หอยโข่งเผือก หัวฝนหย่องๆ จ้ะ หวีบ่ได้ ฝนบิดมอไซค์ไปนามา บิด 180,000 <laughs> หัวพันกัน ถ้าสิหวีต้องสระก่อนจ้ะ บ่ซั้นขาดเบิด โอ้ น้ำหอยกระจาย ขอโทษนะจ๊ะ กินเสียงดัง ฝนหุบปากบ่ได้ ฝนเผ็ด <laughs> ว่าสิเซาแล้ว จั่งแซ่บอยู่เลย <laughs> หากินยากอะจ้ะ หอยโข่งบ่ค่อยมี โดนๆ ได้กินเทื่อ กินกับตำส้มนะจ๊ะ แซ่บบ่หยอก เดี๋ยวฝนไปก่อน <laughs> ฝนไปแล้วจ้ะ มันจะได้ไห้หลายรอบโพด หยุดไห้หลายรอบโพด ลิ้นรัวแล้ว <laughs> ไปก่อนนะจ๊ะ เล็มผู้เดียวดอกจ้ะ เหลือบ่กี่หัว แต่ว่าหางน้ำตาพาหน่วยมาอีกแล้ว มันจะได้เบรกไห้หลายเทื่อโพด <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝน ขอบคุณที่ถามหาพร้อมนะจ๊ะ ฝนไปลพบุรีมาก็ถามหาจ้ะ ดีใจคักอยู่ ขอบคุณที่สนับสนุนนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน จะไปไห้ก่อน เผ็ด <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ